สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศความคิดถึงจนต้องบินมาหา ระหว่างอาจารย์หนุ่มรูปหล่อจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และอาจารย์หนุ่มที่รูปหล่อกว่าจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ภาพเราจะเป็นอย่างไร จะบินมาถึงหรือไม่ ตามไปชมกันเลย นี่เลยฮะอาจารย์โตจากมราชภัฏสุรินทร์ก็มาขึ้นบินกันที่นี่ วันนี้บอกว่าคิดถึงอาจารย์กั๊กมกาฬสินธุ์ครับผม ต้องบินไปหาสักหน่อย โอเคฮะเมื่อพร้อมแล้วก็มาขึ้นบินกันเลย ไปแล้วฮะอาจารย์โตร่มบินสุรินทร์วันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ใจเพราะร่มเจาะอากาศแม็กพาราเบลด จี ที เมื่อขึ้นมาแล้วก็บินตั้งหลักสักพัก จากนั้นค่อยมุ่งตรงไปยังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่นามน เพื่อไปเซอร์ไพรส์อาจารย์กั๊กนักบินใหม่ ผ่านไปไวเหมือนโกหกฮะอาจารย์โตก็บินมาถึงมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อย ระหว่างที่บินมานะฮะอาจารย์โตก็โทรบอกอาจารย์กั๊กว่ากำลังบินมาหาออกมารับหน่อย ไอเราก็นึกว่าพูดเล่นฮะแม่บินมาจริงๆซะด้วย สุดยอดฮะเซอร์ไพรส์มากๆครับ
มันสุดยอดมากครับผม ผมว่าลมผมว่าลมมาจากทางนี้นะ
เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับเราบินมาหาเพื่อนเรานะฮะ
แม
ยูฮู
่
โอ้สุดยอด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 
เนี่ยเนี่ยครับ แม่คิดมาแล้วเชียวว่าต้องเป็นเสื้อแดงนี่แน่นอนเลย
อืมนี่ละ
โอ้วิวสวยมากเลยครับข้างบน สวยจริงๆครับเดี๋ยวเปิดหน้าก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้นะครับ อาจารย์โตร่มบินสุรินทร์นะครับบินมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับมาถึงมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับโอ้โหสุดย่อดมากเลยครับ
แม พื้นที่นามนนะครับ
แต่บรรยากาศตรงนี้มันที่นี่ครับมันสุดยอดจริงๆครับ
แม่
แหมลม ลมลมนิ่งดีครับบินประมาณน่าจะร้อยร้อยเมตรนะครับ
อือฮึ
สุดยอดเลยครับไม่มีอะไรจะบรรยายแล้ว
อ่า
โอ้ย โอ้ย ร่มบินกาฬสินธุ์เฮ้ร่มบินกาฬสินธุ์เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ สุดยอดฮะโอ้มีสามหกศูนย์ติดมาด้วย สุดยอดสุดยอด ได้พกลังเครื่องมือมาไหม
พกมาครับทำไมครับ
<laughs> เผื่อเผื่อได้แก้เผื่อได้แก้
อ๋อ อันนี้เป็นมุกนะครับเป็นมุก
<laughs> เผื่อบินไปซ่อมไปไง
โอเคครับบินปลอดภัยบินปลอดภัยนะครับ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาไปให้ปาร์ตี้เจิมนะครับ จับสัมผัสนิดหนึ่งโอเคครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวบินกลับเลยดีกว่านะ
อือฮึ
โอเคครับ
โอเคครับผมเมื่อได้พบปะทักทายจนหายคิดถึงก็ได้เวลาบินกลับ การได้บินมาหากันถึงที่ต้องบอกเลยครับว่ามันสุดยอดมาก มาชมบรรยากาศการบินกลับครับผมจะเจอวิวสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลย บินมาถึงสนามต้นทางกันแล้วก็เตรียมทำการ landing ภาพรวมการบินในวันนี้ต้องขอบอกเลยครับว่าสุขสนุกสนานเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ